สวัสดีค่ะก็อยู่ช่อง อีฟchanncl นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่อง แม่ค้านิสัยไม่ดี เอาแตงโมเน่าให้ลูกค้ากัน จะเป็นไงนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้ ฉันเนี่ยก็เปิดร้านแตงโมสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย แต่น่าเสียดายอยู่อย่างเดียวก็คือฉันเอามาจากต่างประเทศ แต่ลืมเอาเข้าตู้เย็นหูยซ้ำหมดเลยเน่าหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ที่จริงฉันว่าจะขายลูกละร้อยเพราะว่ามันแดงมากฉันก็เลยพอมันน่าอย่างนี้ฉันก็เลยจะขายลูกละยี่สิบบาทพอ เพราะมันแบบประหยัดต้นทุนดีๆฉันจะได้ไม่เสียกำไรดีกว่าไปถอกทิ้งนะ เฮ้ยพรุ่งว่าเมื่อวานนี้ฉันก็ขายไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยวันนี้ รู้สึกหิวผลไม้ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยไปดูที่อูมาดดีกว่าเผื่อที่อูมาดมันมีผลไม้สดๆให้ฉันกินเฮ้ยไม่รู้เป็นไร แตงโมไหมคะแตงโมฮะแตงโมหรอครับเอ้ยใช่ค่ะแตงโมไหมคะ เอิมผมเอาลูกหนึ่งครับลูกละกี่บาทครับเนี่ยลูกใหญ่มากเลยอ่าลูกละแค่ยี่สิบบาทค่ะฮะลูกละยี่สิบบาทหกงั้นผมเอาลูกหนึ่งครับ เอาให้ผมด้วยนะครับได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงให้นะจ๊ะ ได้เลยครับ เดี๋ยว อืมผมเอาลูกนั้นนะครับลูกที่อยู่ข้างๆลูกนี้เหรอจ๊ะอืม ลูกนี้เอ้ยเอาลูกนั้นนะครับเอาลูกนี้เหรอจ๊ะเอ้ยใช่ครับลูกนี้แหละงั้นผมจ่ายตังค์นะครับได้เลยจ้ะจึ๊บ เดี๋ยวแม่ค้าเอาถุงให้นะครับ ได้ครับหูย แล้วดูใหญ่มากแม่ค้าไม่ประหยัดต้นทุนหรอเนี่ยอ๋อ เอาไม่เป็นไรจ้ะแม่ค้าแค่มาถ่ายอย่างนี้เฉยโอเคครับหูยได้แตงโมมาตั้งลูกหนึ่งลูกโคตรใหญ่แค่ยี่สิบบาทอย่างนี้มันก็หวานหมูละสิโหไม่ต้องไปเสียเงินที่หนึ่งร้อยบาทที่ซื้อที่อูมัดงั้นฉันเนี่ยหั่นเป็นแตงโมแล้วรอให้เมียฉันกลับมาแล้วฉันก็แบ่งกับเมียฉันกินดีกว่าฮิฮิฮิไม่รู้ว่าเนื้อแดงไหมเนี่ยโอ้โหเนื้อแดงมากๆเลยโอ้ยพรึงปราดมันมานิดๆหน่อยๆก็แดงอ่ำอย่างนี้แล้วอ่ะ อืมน่ากินจุ่มเลยอืม ขอกระแป๊บหนึ่งกับสักคำสองคำหูย มันรู้สึกแปลกๆอ่ะอืม มันรู้สึกแบบส้มๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ หรือว่ามันจะเน่ามันไม่เน่าหรือไม่ หรือว่าฉันจะโดนเขาหลอก หลอกเอาเงินตั้งยี่สิบบาทโหยฉันต้องไปหาแม่ค้าละ ฉันหลอกถึกเขาหลอกเอาเงินตั้งยี่สิบบาทเลยอุ๊ยฉันรู้สึกปวดท้องยังไงก็ไม่รู้อ่ะขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บอุ๊ยปวดท้องไส้จะขาดอยู่แล้วนี่โอ๊ย ปวดท้องมากๆเลยเนี่ยอมนี่พี่หนูเห็นว่าเขาเนี่ยไปอะไรก็ไม่รู้เขาไปซื้อแตงโมลูกละแค่ยี่สิบบาทพี่จะไปไหมเออไม่ไปอ่ะเอ้ยพี่จะไปไม่ไปลูกละแค่ยี่สิบบาทฮะลูกยี่สิบบาทเหรอใช่ใช่ใช่งั้นเราก็ไปซื้อกันเถอะเถอะใช่ใช่ใช่ปะ เอิมเดี๋ยวรีบไปนะแม่ให้เงินมาตั้งหนึ่งพันบาทแน่ ว่าคุณแม่เนี่ยบอกให้เราเนี่ยเอาไปซื้อของกินมาไว้ให้คุณแม่ด้วย อืมก็ใช่นะงั้นหูยดูสิลูกโคตรใหญ่เลยอะ อืมพี่คะลูกละกี่บาทลูกละยี่สิบบาทจ้ะเด็กๆฮะยี่สิบบาทเหรองั้นพวกผมขอรอได้ไหมครับสองลูกเอาลูกกรอบทั้งหมดเลยนะครับ มันเห็นใหญ่ดีเออได้จ้ะเดี๋ยวแม่ค้าเอาถุงให้นะจ๊ะได้เลยครับ รีบเอามานะครับนี่จ้ะใส่ละลูกหนึ่งก็เอาอีกสองลูกนะคะเดี๋ยวสองลูกก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับได้ครับอุ้ยเดี๋ยวผมลืมจ่ายตังค์โอ้ อ๋อป้ากำลังจะท่วงพอดีจ้ะ นี่ครับอ๋อได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวป้าเอาแป๊บ <laughs> ไปกันเถอะแล้วเอาไปกินกันหูยพี่มันน่ากินมากเลยนะงั้นนะหนูรอไม่ไหวแล้วงั้นเราก็โดดข้ามกำแพงตัวนี้ไปเลยได้ไหม เอิมก็ได้ก็ได้พี่ก็หิวแล้วเหมือนกันรู้สึกว่าไม่ได้กินอะไรมาทั้งเช้าเลยนะ จริงจริงจริงวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยสิ เราเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยมีเวลาอยู่บ้านทั้งวันเลยอะ เออก็ใช่นะงั้นเราก็รีบๆไปกันเถอะ ได้ได้ได้พี่หูย แล้วเนี่ยแตงโมเนี่ยหอมชื่นใจมากๆหอมจนมาเตะจมูกหนูเลยนะเออใช่ใช่ใช่งั้นเราก็รีบไปกินกันเถอะ เออไปกันเถอะไปกันเถอะ งั้นเราจะกินแค่ครึ่งลูกเหลืออีกหน่วยนึงอีกเหลืออีกหนึ่งหน่วยกับอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้แม่นะอ่ะก็ได้ค่ะพี่คะ หนูหนูเนี่ยจะ เอาไว้ให้แม่นะคะได้ได้ได้ งั้นเราก็มากินกันเถอะอืม มันก็หวานหวานนะเอาจริงเหรอคะงั้นเราก็อืมป่ะไม่งั้นมานั่งกินกัน มันก็หวานดีนะอืมอืมลองกินไปเรื่อยๆก่อนอืม อ่ะอืม อันน้องมันรู้สึกแปลกๆป่ะหรือว่ามันจะเน่าอ่ะ ไม่เน่าหรอกหรือว่ามันจะเน่าจริงอ่ะมันซ้ำๆยังไงก็ไม่รู้ เออ ชัดเลยพี่ว่าเน่าแน่นอนมีหนอนด้วยน้องอยากกินน้องอยากกินอ๋อจริงเหรอคะจริงจริงจริงน้องอยากกินเดี๋ยวโอ๊ย ไปเราต้องไปหาแม่ค้าคนนี้อีกแล้วอ่ะเฮ้ย พี่รู้สึกปวดปวดท้องอ่ะน้องรอพี่เดี๋ยวหนูก็ปวดท้องเหมือนกันพี่ก็ช่วยให้หนูเข้าโอ๊ยไม่ต้องพี่จะเข้ากดโอ๊ยปวดท้องไส้ติ่งจะขาดอยู่แล้วเนี่ย เอิมแตงโมลูกอะไรเนี่ยลูกละยี่สิบบาท ท้องเสียด้วยฉันไม่เอาหรอกโอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องทำไงดีไปขอคุณลุงฟรานซิสเอ่อ ขอเข้าห้องดีกว่า โอ้ยปวดท้องปวดท้องไม่ไหวละ โอ้ย คุณลุงฟรานซิสก็นั่งเล่นคอมอยู่ตรงนี้งั้นฉันก็เข้าไปเลยก็แล้วกันคุณลุงฟรานซิสคะคุณลุงฟรานซิสเอ่ออะไรเหรอ เอิมคือหนูเข้าห้องน้ำได้ไหมคะเดี๋ยวเพิ่งตอบอะไรนะคะเดี๋ยวหนูขอเออเออก็ได้ก็ได้เห็นว่าปวดท้องมากๆเลยนะเออก็ได้ค่ะโอ้ยมันอยู่ชั้นสองอะไรเนี่ยห้องอะไรนี้ฉันไม่เคยมาห้องบ้านเป็นกลุ่มฟานชิดเลยนะเนี่ยโอ้ยนี่มันห้องนอนโอ้ยมันจะไหลอยู่แล้วนี่โอ้ย ห้องน้ำนี่ทำไมมันลื่นอย่างเงี้ยโอ้ย ฉันต้องเข้าให้มาแกะให้ได้เลยนี่ห้องน้ำมานี่โอ้ย ก็โล่งหน่อยนึงอ้อยดีใจจุงเบย เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็ต้องไปบอกคุณลุงฟรานซิสพาฉันไปที่ร้านแอปเปิลเพราะฉันเนี่ยไม่ยอมหรอกร้านแอปมันรับร้านแตงโมอะไรขายแตงโมเน่าให้ลูกค้านิสัยไม่ดีโคตรๆเลย ฉันจะต้องไปแจ้งตำรวจลุงคุณลุงฟรานซิสคะหนูมีเรื่องให้คุณลุงช่วยนะคะเอาอะไรเหรอเออคือ หนูเนี่ยไปกินแตงโมร้านหนึ่งเนี่ยเขาราเปิดใหม่และหนูเนี่ยก็ท้องเสียมากเลยนะคะฮะจริงเหรอ งั้นอย่างนี้ก็แปลว่าแอปไอ้ใช่ค่ะแตงโมเน่าค่ะอ๋ออย่างนี้ก็หลอกลวงพ่อผู้บริโภคแล้วลูกละกี่บาทละนี้ ลูกละยี่สิบบาทค่ะอ๋อ ทำไมถูกจังแต่เข้ามาขายอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะอย่างนี้เราก็ต้องไปหาโอ๊ย โอ๊ย เรียบร้อยละฉันต้องไปคุยกับแม่ค้าให้รู้เรื่องเลยแน่นอนว่าฉันต้องไปคุยกับแม่ค้าให้รู้เรื่อง บอกเลยว่าฉันไม่ยอมเสียเงินยี่สิบบาทเพราะกินแตงโมเน่าแล้วฉันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแน่นอน อืมแม่ค้าแม่ค้า อ้าวอะไรเหรอจ้าลูกค้าจะมาเหมาอีกเหรอจ้าได้เลยจ้าจะเอาอีกกู้หรอกไหนผมจะมาบอกว่าคุณมาหลอกลวงผู้บริโภคอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ อืมปกติเอเห็นผู้ชายคนนี้เขาไปกินอีกแล้วเหรอครับหนูเห็นเขาชื้อมากนะครับนึกว่าเขาจะเป็นเซนเตอร์ ไม่ใช่หรอกเหรอมั้งคะเพราะเขาเนี่ยก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะคะ หรือว่าเขาจะท้องเสียเหมือนหนูแล้วเขามาโวยวายเห็นไหมเขาเถียงกันอยู่เนี่ย เอิมเจ๊คะเจ๊เอ้าอะไรหรอจ๊ะมานี่เลยจ้า จะมาเหมาอีกแล้วจ้าพาใครมาเหมาแล้วเนี่ยก็หนูจะมาบอกว่าเอิมอันอะไรนะร้านสาวผมเนี่ยท้องเสียมากเพราะว่ากินแตงโมร้านคุณเนี่ยร้านคุณไม่ทราบว่าแตงโมเน่าหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ใช่ผมก็ผมก็เหมือนกันเอองั้นหนูเนี่ยก็โทรหาตำรวจเลยนะครับ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะโทรหาตำรวจให้นะคะนี่คุณคะมากล่าวหาร้านอีฉันอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องปะคะ คุณเนี่ยก็อาจจะไปกินนู่นกินนี่มาแล้วก็มาตู่ใช้ร้านอีฉันได้หรือเปล่าคะเนี่ย มันไม่ได้แค่จบครับงั้นโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยนะเอ้ยหยุดนะหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะห้ามโทรนะไม่ถ่ายแล้วค่ะดูโกรธแล้วค่ะฮัลโหลค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะเอิ่มคือคุณตำรวจช่วยมาที่ร้านเอิ่มแตงโมเปิดใหม่ที่ซอยสี่สิบเก้าได้ไหมคะได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้นะจ๊ะเพราะว่าเขาเนี่ยหลอกขายแตงโมให้หนูแล้วแบบมันท้องเสียค่ะได้ได้ได้เดี๋ยวตำรวจพี่ไปนะจ๊ะค่ะค่ะบ๊ายบาย หนูโทรหาตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ เอิ่ม ก็รอให้โอ้ยไม่นะไม่นะฉันกำลังจะโดนจับแตงโมฉันกำลังจะโดนไปทุกทิม โอ้ย ก็ทุกคนนะคะก็อย่าไปหาทำตามนะครับมันไม่ดีมันทุเรศนะครับแถมยังปวดท้องด้วยก็เป็นยังไงคะกับเรื่องนี้ดูจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง อีฟฟี่ Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ